So money, love dick, я shiny. Пару лямов money on my neck, gold money, rain капает на
Dora is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday. Dora is my name, ра-та-та, bang, bang, заряжай.
โอเคมา ขอแลกเป็น emerald หน่อยครับ นี่ไงสวยจดงดงาม สวยสดงดงามครับผม เฮ้ย หมดอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้ ขอบคุณกับของบริจาคนะครับ โอ้โห ขอบคุณมาก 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 ผมเต็มใจช่วยครับ ผมเต็มใจช่วยครับ ผมเต็มใจช่วย อ่า เสร็จแล้วเราก็เอาของมาล็อกไว้สัก อืม สร้อยคอดีไหมอ่าสร้อยสร้อยคอแล้วกัน เรามีแต่เนื้อซอมบี้ อ้าว ขอบคุณครับ นี่ไงล่ะ สิ่งที่ผมต้องการ เออ อ้าว อ๋อ สบายใจอ่ะเดี๋ยว เฮ้ย มันเป็นการแลกที่ฟินจริงๆ ไม่ต้องออก ไม่ต้องออก อย่าออก อย่าออก อยู่ในนี้ไว้ อย่าออก อ่า ได้แล้ว เราจะรวยกันแล้ว โอ้เย่อ้าว ไม่ มันต้องรออีกแล้ว เกลียดจริงๆเลยการรอคอยเนี่ย เราไม่ชอบเลย สิ่งที่ทำให้เรารอคอยอ่ะ อันที่จริงมันมีธนูดีกว่านี้นะ นี่ครับผมเนี่ย นี่มันจะเป็นธนูเพชรนะครับผม แรงแรงแรงมากบอกเลย เนี่ยคือแรงมากเลยนะบอกเลยตัวเนี้ย อันอื่นผมไม่รู้ว่ามันหายังไงอะนะ รู้แค่อันเดียว ไม่ เราต้องรอก่อนนะ ตอนนี้พวกเขาก็จะรักผมมาก โยนมาให้เอาโยนมาให้เอาเลยของเนี่ย แต่รำคาญเสียงโฮ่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 เนี่ยแหละเฮ่ฮ่อเฮ่ฮ่อเฮ่ไปถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวพาไปย้ายเป็นบ้านใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราย้ายไปเป็นบ้านใหม่อ่ะ โอ้ยตัวข้างในตายตายเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ยเซ็งเลย แบบเราเสียตัวข้างในนี้เยอะมาก อันนี้ทนไฟ เอามาให้ทำไม แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะให้มาแล้วก็โอเคโอเคขอบคุณครับ ไหนๆเขาก็ให้มาแล้ว เดี๋ยวเสียน้ำใจเออ เอาให้เมล็ดข้าวมา โอ้ย ให้มา มา มา มาลุกลุงลังอะไรในนี้เนี่ย เอ้ยเอ้าตกใจหมด มาจากไหนวะเนี่ยไม่ ไม่อยาก ไม่อยากฟันนะ เดี๋ยวอันตราย อันตราย เดี๋ยวผมไปเอาแครอทนี่นึง โยนไปเลยทีเดียว เจิบเจิบเจิบโอเค รักกันมากๆ รักกันมากๆนะ แล้วก็ผลิตลูกหลานมาให้เราเยอะๆนะ อ่าได้แล้วงีบสักนิดสักหน่อย พักคงพักผ่อน หมดไหมโอเคไม่หมด เชื่อว่าถ้าผมตีปั๊บ ไอ้นี่หมดแน่นอนเลย ไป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 ทดลองยาหน่อยนะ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 ผมไหว้ล่ะ ทดลองยาหน่อย เขาไม่ทดลองยาให้ผม โอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์การเคลื่อนย้ายของ เอ็น พี ซี กันก่อนเลยแล้วกันนะ ผมได้ทำการเตรียมไว้แล้วนะครับผม บอกไปแล้วว่าผมจะไปหาแร่เหล็กมาใช่ไหมอ่า ก็ไปหามาแหละ หาได้นิดนึง นิดนึง นิดนึง โอ้บ้านแสนสุขที่เราไม่ได้มานาน เมื่อกี้ บอกว่าจะมาเอาใช่รถไฟ อ่า โอเค เห็นไหม ผมไปเตรียมมาแล้ว ผมเตรียมมาแล้ว ผมไม่อยากให้เพื่อนๆเสียเวลาไง เลยเตรียมมา เออ ถ้าแบบผมทำให้ทุกคนได้ดูด้วย เดี๋ยวมันก็จะเสียเวลาใช่ไหมอ่า วิธีค้ามันก็ค้าง่าย ง่ายแสนง่าย เออ มันคงไม่ยุ่งยากสำหรับน้องๆทุกคนหรอมั้ง ใช่ไหม ใช่ไหม คุยกับใครวะเนี่ย อ่าเดี๋ยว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 จะไม่รู้ว่ามันคราฟกันยังไงเนาะ อ๋อ นี่นะครับ รางรถไฟธรรมดานะครับ ก็คือใช้เหล็กทำอย่างงี้ อ่า แล้วก็รางรถไฟ redstone อ่า สัญญาณ อ่า ธรรมดา แล้วก็ธรรมดา อย่างไรโอเค โอเค ไป
What the fuck?
<laughs> พูดอะไรวะ โอเคไป เรากลับไปที่หมู่บ้านนะครับผม คลิปหน้าเราไปหาสลามดีไหมอ่ะ ก็คืออยากให้มันเสร็จกับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไปก่อนนะ มันจะได้ เออเนาะ ทีละนิดทีละเรื่องแล้วกัน ทีละเรื่องแล้วกัน อันนั้นน่ะเป็นเรื่องของอนาคตนะครับผม มา ไหนเรามาดูซิตรงนี้มีใครบ้าง ให้แรกยัง ยัง โอเค เออเว้ย แล้วผมจะเอา เอ็น พี ซี เข้าไปยังไงวะ เจาะไปเลยไหม เจาะเลยอะ เจาะเลย เจาะเลยแล้วกัน โอเค เสร็จแล้วเราก็เอารางรถไฟมานะ โอเค อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ใกล้จะพอแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อ้าย รถไฟหมด สิบแปดอันไม่พอจริงๆด้วย <laughs> รางรถไฟไม่พอจะทำยังไงดีอ่ะ เนี่ยมันเหลืออีกแค่นิดเดียวเองทำไมไม่พอ ลองไง ต้องกลับไปทำเพิ่มหมอ อุ๊ย เอ้ย เขายังโยนให้เราอยู่ เอ้ย เหลืออีกยี่สิบห้า เองอ่ะ เดี๋ยวนะ มันเหลืออยู่อีกยี่สิบห้าเองอ่ะ ปุ๊บ ต้อง เอาเวลานี้ใช้ให้คุ้มค่า อ๋อ มาอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ต้องต่อบล็อกเหรอ เอ้า ถ้างั้นบั๊กเลยเป็นไง อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว กระโดดออกไปได้เฉย อ้าว อ้าว ปล่อยออกมาก็ได้อะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้มันออกมาเลยแล้วกัน เดี๋ยวยังไงก็ต้องให้มันผสมพันธุ์กันอยู่แล้ว ก็ให้มันออกมาเลยแล้วกันเนาะ เสียเวลา เสียเวลา ขอแค่ให้มันอยู่ในบริเวณนี้ก็พอ ต้องมาตรงนี้ปึ๊บมันจะขึ้นไปนี้ขึ้นนี้แล้วก็ขุดอีกนิดนึงขึ้นมาขึ้นมาโอเคอ๋อมันต้องทำรางรถไฟเพิ่มจริงๆเหรอเนี่ย ไม่อยากทำเลยอ่ะ อ่า ตรงนี้ได้อยู่ โอเค เอ เราจะเอายังไงต่อดีเนาะ เราจะทำยังไงต่อดีนะ เสร็จแล้วเราก็ไปบ้านก่อน เหล็กอยู่บ้าน คิดเยอะปวดหัว ไอ้กลับมาเป็นที่เรียบร้อย ไหนมาดูซิ อ๋อ เรามีเหล็กอยู่ประมาณนี้ อ๋อฮะ แล้วก็มีไม้อยู่ประมาณนี้ อ๋อ ใช่ รางรถไฟ เดี๋ยวนะ นี่มันรางรถไฟ โอ้ย นี่มันคนละรางที่เราจะเอา เราจะเอารางนี้ โอ้ย ไปค้าผิดอีก โอ้ย ให้ตายเหอะ เปลืองเหล็กไหมเนี่ย ปึ๊บ ไป โอเค มา มาดูซิเขาแจกอะไรอีก เอ่ยกันเอ่ยอ้าวเขามานอนกันละเขาไม่แจกกันแล้วทำไมอ่ะมันถึงเวลานอนแล้วเหรอเอานอนด้วยก็ได้
ฝันดีครับน้อง
ตอนนี้ก็มาต่อรางก่อน ปึ๊บปึ๊บโอเคสวยงามเหลือรางเดียวแล้วก็หาผู้โชคดีสักคนหนึ่งไปไปอยู่ตรงนี้แหละโอเค อายไม่เอานะไปหน่อยไปหน่อยเดินไปเดินไปเอาเอ้ยสวยงามพระรามแปดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะไปไหนจะไปไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ให้มันตรงกับรางโอเค ไปเลยบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับผู้โชคดีหนึ่งรายนะครับผมขอไม่เอาเป็นที่มีอาชีพนะครับหยุดหยุดไปไหนครับหยุดครับเดินไปเลยแล้วครับ โอเคอยู่ตรงนั้นแหละอึ๊บวับแมวไปอีกแล้วหนึ่งคนโอเค ตามไม่ทันแล้วสงสัยแรงผลักมันน้อยนะฮะโอ้ยมันน้อยตรงนี้นี่เองแรงส่งไม่มี วางวาง redstone โอเคไปใหม่ลูกไปใหม่ปื๊ดโอเค ไปใหม่ครับไปใหม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลงจากรถได้ไงลุงคุณลุงลงอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันไม่ถูกต้องนะครับ <coughs> เอ่ม ลุง เป็นอะไรกับรถไฟหรือเปล่า เอาออกก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ อืมอืมเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวทำทางให้ใหม่นะครับเดี๋ยวทำทางให้ใหม่ครับ
One hour later.
เฮ้ยเหนื่อยใจกับลุงเจง ไปหมามองเอ้ยทำอะไรอ่ะนี่มนุษย์นายทำอะไรกับ เอ็น พี ซี อ่ะอ้าวพอดีเราจะ เอาคุณลุงเขามาทำธุรกิจนิดหน่อยอะนะเออมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ เอาเดี๋ยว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 มันไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงครับลุงออกมานิดนึงโอเค อ่ะ โอเคไหนดูซิ แล้วฉันต้องพาลุงเข้าไปข้างในยังไงอีกล่ะเนี่ย ลุงโอ้ยปวดหัว เหนื่อยเหนื่อยใจกับลุงละเหนื่อยใจงอนลุงละอ้าวตอนนี้ไม่ใช่คุณลุงนะครับตอนนี้เป็นคุณลูกคุณลูกค่อยๆไปปรืบอ่ะช่วยผลักนิดนึงโอเคถึงที่หมาย เดี๋ยว speed มันน้อยอ่ะ ขอเปลี่ยนสองรางยืมสองรางเปลี่ยนสองรางเอาวางทอสปรืบโอเค เสร็จแล้วก็เอ้ย เดี๋ยว ไอ้หนูไอ้เดี๋ยว
And I see you again.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปอย่าไปอย่าไปหยุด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  stop stop อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ stop มูเลย ไปครับไปเลยจ้าเข้าไปเลยอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวลืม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 ไปไกลเลยปวดหัวแล้วนะปวดหัวแล้วเนี่ยปวดหัวเลยนะเนี่ย เนี่ยคุมขมับเลยเนี่ยไอ้หนูกลับมาก่อนจะไปไหน ไป let's go อย่างนั้นแหละไปเลยลูก เออดีมาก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  เรียบร้อยไหมโอเคเรียบร้อยดีแล้วเราก็ขุดออกปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็อ่าโตพอดีเลยสวยสวยสวยจดงดงามอ่า อันนี้เดี๋ยวเราต้องเพิ่มชั้นเข้าไปนะเพราะว่าเรากระโดดไม่ถึงเดี๋ยวเราต้องรื้อตรงนี้ออกใหม่หมดนะเราต้องเพิ่มชั้นให้ให้มันนิดนึงเพราะว่าแค่นี้มันน้อยไป เดี๋ยวเดี๋ยวโละก่อนแล้วกัน เนี่ยสงสารคนตัดต่อโอเคครับเพื่อความหมั่นไส้ล้วนๆเอามา ผสมพันธุ์ตรงนี้เลยง่ายดีจบเร็วด้วย เตียงฉันอยู่นี่โอเคแล้วก็ แครอทไป เอาไปแครอทไปแครอทไป ทางพื้นที่นิดนึง อืมไม่นิดอะเยอะเลยอะ อืมให้มันดูโล่งนิดนึงก็ยังดีเออประมาณนี้ เอาที่ทำงานมาส่งครับไหนดูซิโอเค เอ๊ะ อันนี้ก็ถือว่าดีไหมก็ พอดีอยู่มั้ง มั้งมั้งมั้งก่อนที่เราจะ happy ending นะครับผมก็ขอทำการเอา เอ็น พี ซี เข้ามาอยู่ในนี้ให้มัน เอ๊ะจะมาเอาอะไรวะลืม โอ้ใช่ใช่เตียงเตียงแกจ๋าได้เวลาหน้าที่เจ้าของเจ้าแล้ว แกะยิงมีน้อยอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราตอนแรกเราอยู่ห้องนั้นแล้วทำไมเรามาอยู่ห้องนี้ได้ อ๋อนี่ไงมันมาพังตั้งแต่ตอนไหนวะ พังไปแล้วก็พังไปย้ายมันไปลกตรงไก่แล้วกันเดี๋ยวมันจะดูไม่รู้เรื่องรั้วแค่เนี้ยรั้วถ้าเมื่อกี้เนาะรั้วนิดเดียวแต่เราเอามาเจ็ดเตียงเอาไปเผื่อเลยแล้วกันเนาะเออใช่เราต้องเผื่อไว้เผื่อไว้ทำฟาร์มเหล็กด้วยเออ แม่ต้องคิดเราต้องคิดโอเค เสร็จแล้วเราก็เอาเตียงมาวางให้เพิ่มเติมสักนิดสักกันหน่อยสักกันนิดสักกันหน่อยโอเค เสร็จแล้วก็อ่ะมาพอดรักกันหน่อยเร็ว มาพอดรักกันเร็วๆนะ คนต้องใช้แรงงานขยายรั้วเพิ่มดีไหม มันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่นะในการขยายรั้วเพิ่ม เพราะเราจะได้วางเตียงเยอะๆยังไงล่ะ โอเคมันรักกันแล้ว
One hour later.
โอเคประมาณนี้ ชึบชึบโอเคแล้วก็ เตียงเตียงเออใช่ระหว่างนี้เราก็ต่อรางรถไฟเข้ารอเลยก็ได้นี่นา นี่ไง ชึบตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมใช่แล้วก็ต่อมาอย่างนี้โอเคปึ๊บโอเคต่อมาต่อมาต่อมาปึ๊บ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 มาราง redstone ด้วยจะได้เพิ่มความเร็วนิดๆหน่อยๆก็ยังดีอะนะ เอาสักตรงนี้แล้วกันปึ๊บโอเค redstone มา ปึ๊บอ่าอ่าแล้วก็ตรงนี้ด้วย redstone มาอ่าแล้วก็เอารางพวกนี้มาเชื่อมกันเอาไว้อย่างนี้เลย ทีนี้ด้านหลังมันก็จะต้องอ้อมไปอ้อมมานะเอ่อก็ไม่เป็นไรแล้วกันขอให้มันเสร็จสมบูรณ์ได้ก็เกินพอแล้วเลยมองนี่นี่โอเคอันนี้โอเคก็อ่ะอันนี้ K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  F C อ้าวเกี่ยวอะไรกับมา เค เอฟ ซี วะเนี่ย ปิดเลยละกัน โอเค ปึ๊บปึ๊บโอเค ไหนดูซิผลิตลูกหลานถึงไหนแล้วเอ่ยอ่าลูกหลานสองคนแล้วลูกหลานสองคนแล้ว ทิ้งเข้าไปอีก เราต้องการเยอะๆเนี่ยหนูน้อยก็วิ่งเล่นไปสองคนนี้ก็รักกันเร็วๆนะครับเอ้ยเหมือนผมลืมอะไรบางอย่างอ่าลืมติดคบไฟนี่ไงปึ๊บ เอ้ยอย่างดูดีอ่ะโอ้ย มันช่างสวยซะเหลือเกิน เอ๊ะเหมือนเราลืมอะไรไปวะลืมอะไรวะคิดไม่ออก มันเหมือนลืมอะไรไปบางอย่างแต่นึกไม่ออกว่าลืมอะไร ลืมอะไรวะมันลืมอะไรวะ เอ้ยอันนี้เอาจริงนึกไม่ออกจริงๆว่ามันเหมือนมันมันจะทำอะไรสักสักอย่างเนี่ยที่ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะทำแต่มันนึกไม่ออกว่าจะทำอะไร นึกไม่ออกก็นอนก่อนแล้วกัน อ่ะวางเตียงครับวางเตียงเข้าไป อ่าเตียงเข้าไปอีกเอาหัวใส่เข้ากันมันไม่ดีนะครับผมไหนดูซิมีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนแล้วอุ้ยดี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  โอเคแล้วก็เอารางตัวนี้มาเอาดินมาสักนิดนึง แล้วก็เอารางธรรมดามาด้วยเดี๋ยวนะลองอย่างนี้ดูซิปึ๊บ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 เอารางต่อมาหน่อยซิราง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  โอเคต่อมาประมาณนี้รถไฟจะไปโคราชตดป้าป้าถึงราชบุรีตดอีกทีถึงหอยลำโพงเกี่ยว สงสัยจะเลือกเตียงนอนไม่ได้ <coughs> มาไหนดูซิใครจะเป็นผู้โชคดีเนี่ยเนี่ยมาตรงนี้มาตรงนี้เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละนั่นแหละเออ ไปเลยลงไปเลย ลงไปเลย อ้าวไม่ลงเว้ยอ่าฮะปึ๊บไปลงไปชึบอ่านี่ไง มันเป็นชีคมันเป็นชีคโอเคไปเลยลุย เย่ได้อีกหนึ่งแล้วดีใจจังเลยแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาทะเลาะมันกันกับมันอีกรอบหนึ่งภายหลังนะเดี๋ยวผมค่อยมาทะเลาะมันอีกรอบหนึ่งภายหลัง เพราะว่าถ้าให้มาทะเลาะโชว์ทุกคนทุกคนคงจะเออไม่ไหวพี่ทนดูไม่ไหวแล้วเบื่อ แน่ๆเลย อ่าปึ๊บนี่ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องเล็งดีๆนะอย่าให้มันโดนนะ จึ๊บ โอเค สวย ไหนดูซิ ตรงนี้ให้อะไรเอ่ย เกาะป้องกันหนึ่ง เอามาทำเพื่อ โอเค ผมคิดว่าน่าจะได้เวลาสมควรแล้วมั้ง เนาะ โอเค เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมไปทำเบื้องหลังอีกกันอีกทีนะครับผม โอเค ก็ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กันหน่อยนะครับผมเพื่อจะได้ให้คลิปของผมเนี่ย มันได้เป็นการเผยแพร่นะครับผมถ้ายิ่งกดไลค์กันเยอะคลิปผมมันก็จะได้เผยแพร่ เผยแพร่กันเยอะนะครับผม โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง